สวัสดีครับพ่อพี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผมกลับมาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับผมว่าหน่อยนะครับทางช่องอาหาร การกินของเราครับผมนะครับ มื้อนี้ก็มีเมนูมานำเสนอพ่อพี่น้องนะครับ มื้อนี้ไปได้ขาหมูมาพี่น้องนะครับ ได้ขาหน้ามันนะครับ ทั้งเนื้อทั้งขาจอกมันนะครับพี่น้อง นะครับเอามื้อนี้ว่าสิต้มเปื่อยๆแล้วก็ตำเครื่องลงไปทรงเครื่องครับพี่น้อง เอาไปเบิ่งวัตถุดิบก่อนเนาะพี่น้อง อันนี้วัตถุดิบที่ต้มนะครับที่ต้มมันเปื่อยก่อนนะครับ ไปกันพี่น้อง นี่ครับวัตถุดิบหลักเลยครับขาหมูนะครับ ให้เขา สับให้เขาสไลด์ให้นะครับ อยู่ร้านนะครับ อันนี้ครับพื้นๆครับมีตะไคร้ ข่าแล้วก็ใบมะกรูดครับผม ก็มีเกลือครับผมมีซ้ำนี่ครับ กะ เดี๋ยวเรากลับไปเริ่มเฮ็ดเลยพี่น้องไปต้มให้มันเปื่อยก่อน ส่วนขั้นตอนทรงเครื่องเราจัง มาเบิ่งกันอีกทีครับผม เอาไปพี่น้องไป น้ำก็สิหลายแหน่พี่น้องครับต้องตุ๋น ให้มันเปื่อยก่อนนะครับ ครับ ใส่เลยนะพี่น้อง บ่อิหยังมากมายครับ ขั้นตอนบ่ยุ่งยากนะครับ เครื่องมันลงไปก่อนเครื่อง หอมมันตัดคาวครับผม แล้วก็ใส่เกลือแล้วพี่น้อง ให้ความเค็มมันเข้าเนื้อเข้าหนังก่อนนะครับ เก็บ นะครับรอน้ำเดือดครับ ค่อยเอาหมูมาลงเนาะพี่น้อง น้ำเดือดครับผม ต่อไปก็เอาหมูลงเลยพี่น้อง เอาหมูลง ครับบัดนี้ครับปล่อยมันเดือดตุ๋นนี่นะครับ โดนมาเปิดเทียนนี่ครับพี่น้อง ครับพี่น้องอันนี้เขาตุ๋นมา น้ำบกสองสุดแล้วพี่น้องนะครับเริ่มเปื่อยแล้วครับผม นะครับจากตอนนี้เนาะตอนแรกเนาะ มันบกมาเขาก็เติมลงไปอีกนะครับน้ำแห้งเติมลงไปอีกครับผม เนี่ยเปื่อยจนหลุดออกจากกระดูกแล้วเอ้าบัดนี้เขาก็ เดี๋ยวผมขออนุญาต เบาแก๊สลงก่อน นะครับ สิไปตำเครื่องแกงครับพี่น้องสิไปเอาเครื่องแกงมาใส่เนาะ นะครับพี่น้องก็ คือเก่าแล้วครับเครื่องแกงเขาก็มีตะไคร้ครับผมใส่ตะไคร้ไปก่อนอันนี้ง่ายๆเด้อ ใส่แต่ตะไคร้ กับพริกแห้งกับกระเทียมครับผม นะครับ เพราะว่าข่ากับใบมะกรูดมันก็มีแล้วเนาะตอนเราต้มตอนแรก จริงแล้วตะไคร้มันก็มีแหละแต่ว่าเพิ่มความจี๊ดจ๊าดนะครับผมพี่น้อง ครับพริก ตามมักเลยครับเผ็ดหน่อยเผ็ดหลาย ก็สิจี๊ดจ๊าดหน่อยนะครับ โอเค เกลือนิดนึงครับนิดเดียวเด้อมันสิเข้มพี่น้องนะครับ มันสากโคกจังหน่อยนะครับตาม ตอนนี้ครับพี่น้องก็พอหยาบๆนะครับ ปวดแขนนะครับ ถ้าใครมักละเอียดก็ ใส่เพิ่มอีกได้ครับผมตามเพิ่มอีกผมก็ประมาณนี้ครับ ครับพี่น้อง เราตำเครื่องแกงมาแล้วก็นี่แหละครับ หม้อที่เราอุ่นไว้นะครับเราเบาไฟไว้เราก็จัดเลยพี่น้องใส่เลยครับผม ใส่เลย จะเร่งแก๊สเพิ่มขึ้นเลยให้มันเดือดพี่น้อง คนเครื่องให้มันเข้ากันเลยพี่น้อง เป็นน้ำข้นนะพี่น้อง ข้นแล้ว ต่อไปก็ ปรุงรสด้วยนะครับ ผงชูรสนะครับ มีตู้จักหน่อยเพิ่มความนัวนะครับพี่น้อง ความนัวด้วยแม่ใหญ่ตูนะครับ ขออนุญาตชิมก่อนพี่น้อง ว่ามันเค็มมันได้ไปเนาะ ถ้าบ่ได้เฮาก็เติมน้ำปลาไปแล้วพี่น้อง โอเคพี่น้อง เดี๋ยวเราเติมน้ำปลานิดนึงครับผม เติมน้ำปลานิดนึงครับ ตบท้ายด้วยนะครับ ใบกะเพราครับผม โรยเลยพี่น้อง ครับ หอมกระเทียมออกแล้วครับ กระเทียมกับตะไคร้อ่ะ นะครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผม นะครับ น้ำข้นเอเล่เลยครับผมพี่น้อง ปิดแก๊สครับ สุดยอดเลยพี่น้อง ตุ๋นหนังกับพอหนัง เนื้อกับพอเนื้อ กระดูกพอกระดูกครับ คักขนาด นะครับ สุดยอดพี่น้องนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวผมขออำลาพาจากพ่อพี่น้องไปแค่เพียงเท่านี้ก่อนครับผมนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ ยิ่งคนหนังกับกระดูกยิ่งออกพี่น้องนะครับ เปื่อยครับนะครับ โอเคครับผม